รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการอร่อยง่ายๆสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูยอดฮิตของเด็กหอกันค่ะนั่นก็คือมาม่านั่นเองสำหรับเมนูในวันนี้นะคะเราจะมาทำไวไวผัดแหนมกุ้งสดคะน้ากรอบกันค่ะงั้นเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกนะคะเราจะนำเส้นไวๆไปแช่ในน้ำเปล่า5นาทีค่ะ ระหว่างที่เรารอเส้นนิ่มนะคะเราก็มาเตรียมเครื่องกันเลยดีกว่า นำกระเทียมมาหั่นนะคะเป็นซอยเป็นแว่นๆนะคะ พอหั่นกระเทียมกันเสร็จแล้วนะคะเราก็มาต่อด้วยการหั่นพริกค่ะโดยที่เราจะหั่นเป็นแว่นๆเล็กๆนะคะ ต่อไปเราจะมาหั่นคะน้ากันนะคะโดยที่เราจะหั่นโดยชิ้นไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ค่ะพอหั่นคะน้าเสร็จนะคะต่อไปก็ มาเตรียมแหนมกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มผัดกันเลยนะคะโดยที่เราจะใช้น้ำมันของไวไวค่ะ ต่อไปนะคะเรานำพริกกับกระเทียมที่เราเตรียมไว้นะคะลงไปผัดเลยค่ะ ค่ะแล้วเมื่อพริกและกระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมนะคะเราก็เริ่มนำเนื้อสัตว์ใส่ลงได้เลยค่ะ ผัดจนกุ้งกับแหนมสุกนะคะ ต่อไปเราก็จะตอกไข่ใส่ค่ะ ระหว่างที่เราผัดเครื่องใกล้จะสุกนะคะ เส้นก็ได้ที่กันพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรานำเส้นใส่ลงไปเลยนะคะ เมื่อเครื่องทุกอย่างได้ที่นะคะ เราก็เริ่มใส่ผักกันได้เลยค่ะ ที่เราใส่ผักคะน้าที่หลังนะคะ เพื่อที่จะให้ได้คะน้ากรอบๆค่ะ เมื่อได้ที่นะคะ เราก็ต่อด้วยการปรุงเลยค่ะ โดยที่เราจะนำเครื่องปรุงที่ได้มาจากซองมาม่าไวๆนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตอนนี้สีอาหารของเราก็เริ่มน่ากินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่จานกันเลยดีกว่าค่ะ ต่อเลยนะ เดี๋ยวจะไปพิสูจน์กันนะคะ ว่าอาหารจานนี้ของเราจะอร่อยกันจริงหรือเปล่า ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะคะ ตามมาค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับเจ้าของห้องที่เราขอห้องเมื่อสักครู่นี้นะคะ อยากให้เพื่อนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกวางนะคะ
โดยปกติแล้วอะค่ะ อยากจะทราบว่าเวลาอยู่หอเนี่ยทำอาหารทานเองบ้างหรือเปล่าคะ
ค่ะส่วนมากนะคะก็ไม่ค่อยได้ทำบ่อยมากส่วนมากก็แค่ทำมาม่าอะไรอย่างงี้กินเฉยๆค่ะ
ค่ะ เบื่อบ้างหรือเปล่าคะที่แบบว่าปกติแล้วถ้าเราทำอาหารมาม่าในหอเนี่ยก็จะมีเพียงแค่ต้มมาม่าใส่ไข่เท่านั้นอะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะก็มีเบื่อมากนะคะแต่ว่าส่วนมากก็จะซื้อกินเอาอะค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะอร่อยง่ายๆของเราเนี่ยก็ได้ทำเมนูไวๆผัดแหนมกุ้งสดคะน้ากรอบมาให้ลองชิมกันดูค่ะ
ค่ะ
ค่ะทานได้เลยนะคะ
ทานแล้วนะคะ นี่ผัดแหนมกับกุ้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นกุ้งสดแล้วก็แหนมนะคะ
ค่ะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อร่อยดีนะคะแบบมันมีรสชาติแบบเปรี้ยวๆเค็มๆด้วยกับแหนมอะไรเงี้ยเปรี้ยวอร่อยดีค่ะ
เห็นไหมคะว่ารายการอร่อยง่ายๆของเราทำอาหารที่แสนจะง่ายและอร่อยแบบนี้สำหรับสัปดาห์หน้านะคะอย่าลืมติดตามชมกันค่ะว่าอร่อยง่ายๆของเราจะทำเมนูอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ